รีวิวย้ายเข้าหอวันแรก
ย้ายเข้าหอเท่ากับ
ตื่นเต้นได้ถึงหอแล้ว
ไหนตรงนู้นอ๋อ
นี่ โอ้
12
study แล้วก็ common อุ้ยเดี๋ยวไปดู
แล้วไหน
เฮ้ย
อ๋อลืมไป นี่ดูห้อง
ดีปะ
ดูสิ
เฮ้ยดีอ่ะเฮ้ยสวยนะ
นี่นะ
แบบหอน่ารักดีอะเนาะ
แล้วดูวิว
เฮ้ยอ่านหนังสือจึงอู้
จึง
อืมรถเนี่ย นี่
เออใส่แว่นคนอะ
นี่ คนนี้คืออยู่กี่คน
อยู่คนเดียว
เยอะอยู่นะเนี่ย
เหมือนจริงเหมือนได้กี่สีเลยอะ
มันแค่หนัก เฮ้ย
ไม่น่านี่เฮ้ยดู
เฮ้ยเราคือแบบ เฮ้ยเลิศอ่ะ ปึ้ง BCIT โอ้โห
หนังสือทิปมาก
แบบ study room อะ
ใช่
ไม่เจ็บดีอ่ะเนี่ย สวยมากเลยดูหอดิ
กบใช่ไหมก็คือต้องจ่ายแยกปะ
อันนี้ เราซื้อของอะไรบ้างเนี่ย
กรองน้ำอ่ะมี156 ดอล
ปัง156 ดอล
ลอน